ครับสวัสดีครับวันนี้ครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเก็บแหนแดงนะครับ เพื่อไปส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวขอเดินไป เอาตะกร้ามาก่อนนะครับ ก็ ท่านใดสนใจแหนแดงนะครับ ก็สามารถจะ สั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ รายละเอียดไว้ที่ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะ สอบถามวิธีการเลี้ยงนะครับ การดูแลนะครับ ก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ เดี๋ยววันนี้จะเก็บฝั่งนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวตั้งกล้องไกลหน่อยนะครับ พอดีอยากจะทดสอบเสียงด้วยนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงไว้ได้สักประมาณเกือบๆจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เต็มบ่อนะครับ ที่บ่อหลักๆที่ผมเลี้ยงจะที่บ่อใหญ่สุดก็จะเป็นบ่อนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือพูดไปหลายรอบแล้วแหละครับ คือผมเลี้ยง ทำ บ่อไว้เนี่ยครับ ใกล้กับ กอไผ่นะครับทำให้เนี่ยช่วงนี้ครับหน้าหนาวครับใบไผ่นะครับปลิวลงมาครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ตกลงมาใส่ แหนแดงนะครับ ถามว่ามีผลกระทบอะไรกับแหนแดงไหมก็ก็ไม่มีนะครับ แต่ มันจะทำให้ผมจัดทำงานยากนะครับ เพราะว่า พอตักขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะ ต้องมาเก็บใบไผ่ออกด้วยนะครับ มันทำให้เสียเวลาในการทำงานนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ถือว่าได้ มาเก็บ ใบไผ่แล้วก็ได้สังเกต ดูแหนแดงด้วยนะครับ ว่า มีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า มีโรค มีอะไร มี หนอน มีอะไรมากัดกินหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้เช็คอีกรอบนึงนะครับ ทีนึงนะฮะ นี่ไงครับ อย่างวันนี้นะครับ เนี่ยครับ มีหนอนนะครับ เป็นหนอนผีเสื้อแน่ๆเลยนะครับ ก็จะมากินในนี้นะครับ แต่ถามว่ากินแล้วมันจะ ทำให้เสียหายทั้งไอ้นี่หรือเปล่า ทั้งบ่อหรือเปล่า ก็ไม่นะครับ เพราะว่า น่าจะไม่เยอะนะครับ นี่ครับ ให้ดูครับ ก็จะเจออยู่นะครับเนี่ยครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ก็โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เจอก็เก็บออกนะครับ โอเค ก็มีลูกค้านะครับสั่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจนะครับแหนแดงนะครับผม โอเคครับ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เนี่ยครับให้ดูนะครับแหนแดงเก็บมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะต้องมาเก็บใบไผ่ออกนะครับ แล้วก็แพ็คส่งนะครับ ผึ่งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ คือช่วงนี้จะผึ่งไม่ได้ผึ่งทั้งคืนนะครับ เพราะว่าเจอปัญหาเหมือนกันนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็คือถ้าเราผึ่งนานเกินไปนะครับ แหนแดงก็เหี่ยวนะครับ เพราะว่าเจอแล้วนะครับ เคยเจอ สองสาม รอบแล้ว ช่วงหน้าหนาวนะครับ แหนแดงจะเหี่ยวเลยนะครับ เพราะว่าโดนลมเยอะนะครับ โอเคครับ ก็ตักสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะสะเด็ดน้ำอยู่นะครับ อ่า เนี่ยครับ ก็ไม่ได้แบบว่าตักขึ้นมาสดๆ น้ำยังหยดอยู่เลยนะครับ เอาไปส่งนะครับ อันนั้นไม่ ไม่ ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้แหนเน่าได้นะครับ ก็ต้องปล่อยให้สะเด็ดน้ำนะครับ เอาน้ำออกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็จะได้แหนที่ในปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับ หนึ่งกิโลก็เยอะนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับ ขยายพันธุ์ได้ก็รวดเร็วนะครับ ใครที่บ่อเล็กๆนะครับ ก็โลนึงก็พอครับ ไม่ต้องสั่งเยอะนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ